กราบสวัสดีผู้เล่นชาว Arena Breakout ทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมช่อง Mix Survey นะครับ
สำหรับใครที่ต้องการเติม Arena Breakout ผมขอแนะนำร้าน Gas Top Up ถูกรวดเร็วปลอดภัยใช้เพียงเลข ยู ไอ ดี และชื่อตัวละคร การันตีด้วยผู้ใช้มากกว่า สองแสน คน เปิดบริการมามากกว่า สี่ ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย สนใจแอดไลน์เพื่อใช้บริการได้ที่ แอท Gas Top Up อย่าลืมแอดด้วยนะ ถูกสะดวกคุ้มปลอดภัยไร้ refund คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับคุณดู บุยบุย
โอเคครับก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมนะครับวันนี้เนี่ยคลิปในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็อยากจะมาแนะนำทุกคนนะครับว่าเล่นยังไงนะครับให้มีเงินเยอะมีมูลค่าคลังเยอะซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็สอบถามกันมาเยอะมากเลยนะครับว่าพี่ทำยังไงครับให้มีมูลค่าคลังเยอะเยอะขนาดนี้ได้โอเคเดี๋ยวผมให้ดูนะครับจากซีซั่นหนึ่งจนถึงปัจจุบันนี้นะครับว่าผมเนี่ยมีถึงแปดสิบเอ่อแปดสิบล้านเอ่อแปดสิบล้านได้ยังไงนะครับ ก็อธิบายทุกคนเข้าใจก่อนนะครับว่าผมเนี่ยไม่เคยเล่นเกมแนว เอฟ พี เอส มาก่อนนะครับผมเพิ่งมาเล่น Arena เนี่ยแหละตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งจนถึงซีซั่นหกนะครับและอีกอย่างหนึ่งผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะสู้คนคลังเยอะๆไม่ได้แต่ที่ผมกลับมาเล่นเนี่ยเพราะว่าน้องชายผมนะครับน้องฟิล์มนั่นเองนะครับที่ทุกๆคนเห็นไปหลายคลิปแล้วนะน้องฟิล์มเนี่ยแนะนำมานะครับน้องฟิล์มเนี่ยชวนให้ผมมาเล่นนะแล้วผมก็ไปเล่นกับน้องฟิล์มเขานะทุกวันนี้ที่มีได้ก็น้องมันช่วยด้วยนะครับผมแต่บางอย่างเนี่ยผมก็เล่นด้วยตัวเองด้วยนะหนึ่งผมไปฟาร์มขยะสองดักยิงขาก็คือเล่นแต่ เอ็ม พี ไฟว์ นะครับเมื่อก่อนเล่นแต่ เอ็ม พี ไฟว์ ไม่เคยจะแตะเซตใหญ่เลยเพราะว่าน้องฟิล์มเนี่ยแนะนำมาว่าเออเซตนี้เซตสักสามหมื่นเนี่ยก็พอแล้วนะครับโอเคแล้วเรามาดูตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งนะดูซีซั่นหนึ่งเนี่ยผมได้แค่สิงโตตัวเดียวแล้วก็สร้อยนะครับเปิดเซฟช่วงนั้นนี่คือไม่เคยเจอเลยครับของแดงน้องฟิล์มเนี่ยจะเจอบ่อยมากเพราะว่าเล่นกับน้องเขาเกือบจะทุกวันนะครับก็เลยติดตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้แล้วก็ดูซีซั่นสองนะครับก็เริ่มพยายามที่ เอ่อเติมเซฟหกช่องนะครับแล้วก็วิ่งเปิดเซฟซื้อกุญแจมาช่วงนั้นเนี่ยมีตังค์อยู่แค่หลักล้านเองครับมีแค่สองล้านขึ้นอ่าแล้วก็มาดูซีซั่นสามนะครับซีซั่นสามเนี่ยก็เริ่มเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆก็พยายามรู้แล้วว่าเขาเล่นกันยังไงนะเกมนี้เล่นยังไงยิงยังไงทำยังไงโอเคและซีซั่นสี่เนี่ยก็เล่นไปเรื่อยๆเปิดแปดแสนเนี่ยเจอ ซี ดี นะครับโดยใช้อ่ากุญแจห้องแปดแสนนะเจอ ซี ดี แล้วก็สิงโตซีซั่นห้าเนี่ยก็กลับมาเล่นกับน้องฟิล์มนะอืมน้องเนี่ยชวนมาก็คือไปเล่น Night คลังแสงนะเมื่อก่อนเนี่ยผมเล่นแต่ไล่คลังแสงไม่แตะเลยไม่กล้าไปด้วยอืม ไม่กล้าไปก็มาเล่นกับน้องฟิล์มเนี่ยที่คลังแสงกับตีน้องเขานะครับและซีซั่นหกเนี่ยก็ยังเล่นกับน้องเขาเหมือนเดิมนะเล่นกับตีน้องเขาจนมาถึงทุกวันนี้นะครับอืมเปิดเซฟวิ่งยิงหมด map เคลียร์ให้หมดเล่นเซตใหญ่เล่น Night บางครั้งก็เล่นเซตห้านะครับไม่ได้เล่นเซตใหญ่อะไรมากมายแต่ว่าก็น้องเนี่ยแนะนำว่าเล่นเซตใหญ่ชัวร์กว่าก็คือเล่น Night วิ่งเคลียร์ map นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าในคลังผมเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับก็มีของแดงนะครับคนดูของแดง ซี ดี อ่าพวกไนท์ไนท์มีแค่สามหัวตกไปแล้วหัวหนึ่งรอบหนึ่งอ่ะใน บี ซี ดี นะครับแจกันสร้อยอะไรพวกนั้นเลยครับกระทรงกระสุนปืนของแต่งปืน กุญแจนะครับอ่าการ์ดฟ้าอะไรก็ว่ากันไปนะครับของที่มีในคลังก็ มีของแดงเอาง่ายๆของแดงก็เกือบรวมทั้งทั้งหมดทั้งหกซี หกซีซั่นนะก็เกือบเกือบสามสิบกว่าได้มั้งอืม เกือบสามสิบกว่าได้ครับ ก็ประมาณนี้ในคลังผมรกคลังรกมากเลยตอนนี้ จัดไม่ค่อยเก่งนะครับผมจัดคลังไม่ค่อยเก่งด้วยอืมจัดเท่าที่จัดได้คนดู เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ไปดูคลังของน้องฟิล์มดีกว่านะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นคลังของน้องฟิล์มนะตอนนี้เนี่ยสามร้อยยี่สิบสาม เอ็ม แล้วนะครับคุณดูโคตรไวเลยแต่ว่าน้องเขาเล่นเก่งนะครับเขายิงเก่งเพราะว่าน้องเขาเล่น พับจี มาก่อนอยู่แล้วนะแต่ผมเนี่ยไม่เคยเล่นเกมนี้นะน้องเขายิงเก่งนะครับเดี๋ยวผมให้ดูมูลค่าคลังของผมกับของน้องเขามาตอนที่มาเล่นกันใหม่ๆแล้วกันนะแต่น้องฟิล์มเนี่ยเล่นตั้งแต่เกมเปิดเลยนะผมเนี่ยเล่นไปแล้วช่วงนึงแล้วก็หยุดแล้วก็ผมไปลงเฟซแล้วก็น้องฟิล์มบอกว่าเออไปเล่นกับน้องมันโอเคเดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยคลังคลังน้องมันกับผมเนี่ยมีเท่าไหร่นะครับเนี่ยคลังน้องมันเมื่อก่อนสองล้านนะคนดูนี่เพิ่งเล่นแล้วก็ของผมเนี่ยสาม สามจุดเก้านะครับอืมเนี่ยดูดิน้องมันเล่นกับตี้ประจำอ่ะเล่นเซตใหญ่วิ่งเคลียร์ map นะครับอืมดูดิโคตรเยอะของแดงรายได้ไอรวมได้รับเนี่ยก็เยอะอยู่นะครับ ร้อย เอ็ม ทุกซีซั่นเลยคนดูดูดิโคตรเยอะมาซีซั่นเนี้ยโคตรเยอะเลยครับเยอะจริงๆนะของน้องเขาเนี่ยสามร้อย สามร้อยกว่า เอ็ม อ่ะอืม อ่าดูดิแล้วคนต่อไปที่ผมจะให้ดูก็พี่แบงค์นะครับพี่แบงค์ซ่าศูนย์ศูนย์เจ็ดนะเดี๋ยวของน้องฟิล์มเนี่ยผมแปะช่องไว้ให้นะครับช่อง TikTok น้องนะโอเคคนนี้ก็พี่แบงค์นะครับเพิ่งมารู้จักกันตอนที่มาเล่นกับน้องฟิล์มเมื่อซีซั่นตอนเนี้ย อ่าแล้วก็ท้ายซีซั่นห้านะครับพี่แบงค์เนี่ยก็คลัง สองร้อย เอ็ม แล้วเหมือนกันนะครับตอนนี้อืมเดี๋ยวผมแปะ TikTok พี่เขาไว้ให้นะฝากทุกคนไปติดตามด้วยนะครับซีซั่นสองเนี่ยพี่แบงค์ก็ได้ ซี ดี ซีซั่นสามนะครับอืม ซีซั่นสี่คนดูดูดิวิ่งฟาร์มอย่างเดียวครับเคลียร์ map อืมแต่ก่อนเนี่ยเขาเล่นช่องเขากันนะครับตีนี้เนี่ยแล้วเขาย้ายมาเล่นคลังแสงกันนะตอนนี้ ชอบคลังแสงมันเคลียร์ง่ายดีนะที่เขาบอกกันนะอืมดูดูไอ้รวมได้รับดิคนดูร้อย เอ็ม ทุกซีซั่นนะครับผมบอกเลย อืมยิงคมก็ รวยครับ ยิงตายก็ถ้ารอดก็รวยไม่ต้องคิดอะไรมากรอดก็รวยแค่ง่ายๆ สำหรับเกมนี้นะรอดก็คือรวยนะครับ ขายรอดปุ๊บขายรอดปุ๊บขายนะขายอย่างเดียวคนดูเดี๋ยวมูลค่าตังค์มันก็เพิ่มขึ้นมาเองนะครับคนต่อไปก็คือพี่เมาส์นะครับพี่เมาส์นั่นเองนะพี่เมาส์นะพี่เอกวิภาหรือเปล่า แกชอบเอารูปพี่เอกวิภามาตั้งนะพี่เมาส์เนี่ยก็มาเจอตอนซีซั่นไหนแล้วจำไม่ได้นะสุ่มตีกับฟิล์มสองคนแล้วไปเจอแกพอดีนะแล้วก็มารู้ว่าแกเนี่ยเป็นคนใต้ก็เลยเล่นกันมารู้จักกันมาตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงทุกวันนี้นะครับดูพี่เมาส์ดิอืมรวมได้รับอะแต่ละซีซั่นอะห้าร้อยสี่ร้อยอะ ก็ดู พี่เมาส์นี่ก็สุดยอดเหมือนกันนะแกมีพื้นฐานการเล่นเกมยิงมาจาก พับจี อยู่แล้วนะครับก็ไม่ต้องห่วงดูดิโอ้โหแกเจอซีดีสองแผ่นนะสองแผ่นในซีซั่นสามแล้วก็ซีซั่นสี่อีกหนึ่งแผ่นนะใช่ซีซั่นสี่อีกหนึ่งแผ่นนะคนดูดูอือหือสุดเกินดวงโคตรดีครับ โอ้โหเอาเรื่องแล้วก็เดี๋ยวผมแปะช่องพี่เมาส์ไว้ทุกคนดูนะครับคนต่อไปก็พี่บอลนะครับพี่บอลอ่าพี่บอลนี่ผมก็มารู้จักตอนที่เพิ่งมาเล่นกับตี้น้องฟิล์มที่คลังแสงนั่นเองนะครับพี่บอลพี่บาวบอลเนี่ยก็เอาเรื่องเหมือนกันนะคนนี้ยิงคมนะครับผมบอกไว้ก่อนอืมดูเลยครั้งแต่ละซีซั่นอ่ะโอ้ซีซั่นสี่สามร้อยคุณดู ซีซั่นห้าสองร้อยนะครับนี่ รอดก็คือรวยครับเอาง่ายๆเขาบอกผมนะตีนี้เขาบอกผมตลอดนะรอดก็คือรวยเล่นเซตใหญ่วิ่งเคลียร์ map เอาง่ายๆครับคุณดูถ้าคุณดูหนึ่งต้องมีตี้ประจำก่อนนะอ่ามีตี้ประจำทีมดีๆเพื่อนร่วมทีมที่ดีนะครับ อืมส่วนผมเนี่ยยิงยิงบอทให้เขา <laughs> ผมยิงบอทให้เขาไม่ใช่ไม่ใช่พูดเล่นพูดเล่นก็อันไหนที่ผมช่วยได้ก็ผมช่วยเขาเต็มที่นะครับแต่บางทีก็ตายไม่พักเหมือนกันนะเหมือนกับพาเขาโยนเกินอ่ะ แต่ก็เล่นใหม่ครับไม่ต้องไปอะไรมากมายเริ่มเกมใหม่ ก็เดี๋ยวผมให้ดูสักเกมแล้วกันนะที่วิ่งเคลียร์ map นะคนดูเผื่อคนดูได้เอาไปใช้ได้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับไป
เออ โอ้ไปยิงมันเลย ไม่มี
ไม่มีเลยวะ
อืมระวังพยาบาล
พยาบาลผมดูแล้วไม่มี
เนี่ย
เฮ้ย
ไม่มีได้ไง
มาแล้ว มันเพิ่งวิ่งมามันเพิ่งวิ่งมา
มัน
เฮ้ยปืนดีว่ะไหนไอ้จัว กูปั๊มยาเขียวก่อนเลย
ยิงมัน แกต้องมองให้ก่อนอ่ะผมจะวิ่ง
เออรอแป๊บนึง โอ้กวนตีนจัด
ล็อกเรดาร์ ดูเรดาร์
อืมมันเข้าโรงพยาบาล อยู่ในโรงพยาบาล
น่าจะใช่
ล็อกหน้าต่างนั่นน่ะ
รอก่อน ล็อกหน้าต่างแล้ว
เฮ้ยอยู่ข้างหลัง
โอเค แล้วกูยิงไม่ตายเลยนะไอ้บอทที่อยู่หลังไหน
ตายตาย
สวยสวย คนแดงก็ไม่สำคัญ
ตาย
สวย
สองตัวนะ เฮ้ยเหี้ยบนเขาบนเขาโดดเขาโดดเขาโดด
โอ้ยิงบอท โอเค
อยู่ขวาสุดเลยมุมนี้มุม โดดลงมามันโดดลงมา
โดดแล้วโดดแล้ว
เอ็ม เก้าเก้าห้า เกือบหกสิบนัด เอ้ยหกสิบนัดเลยคนดูแม่งยิงไม่โดนเลยสักนัดหนึ่งผมคุมปืนไม่เป็นนะคนดูนะ
ฝั่งซ้าย
อืมเต็ม
เรื่องเรื่อง
เต็นกลางเต็นกลาง มันออกมามันออกมา เข้าเต็นท์เข้าไปในเต็นท์เข้าไปในเต็นท์
รู้เรื่องรู้เรื่อง
โอ้บอก
ตายแก
ตาย
โอเค
ใครตายวะอ๋อมันยังไม่มีใครตายเป็นบนสุดด้วยวะ
ผมเนี่ยเช็คนะบนสุดอะ
มีอีกเหรอ
อยู่อยู่อยู่ ตายตายตบมันนอนนะต้องดึง ตามไป
ตายปะ โอเค แล้ววิ่งออกมาเอากู เหลือข้างในแล้ว เออมันวิ่งอยู่เนี่ยอยู่ไหนวะอยู่แล้วสอง เอ่อสองตัว ฝั่งขวาบอท อยู่ข้างล่าง
โอ้ยเหี้ยสโมกลงได้นะ
อยู่หลังกล่อง
แกเล่นเลยแกเล่นเลยเดี๋ยวบอด
แถวขวาเอ้ยซ้ายเอ่อห้องมืดห้องมืดห้องมืด
เอาไก่ปลาออฟไว้เหี้ย
มัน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  มี
อยู่หลังไอ้นี่ ตาตัวนึงตาตัวนึง อยู่มิกใส่ในมันอ่ะ
ลงลงมาลงมาชุบหน่อย
เอาเลยเอาเลยชุบเลยผมโคบอยู่
ไอ้เชี่ยมิ่งมาหน้ากูไอ้สัตว์เลย
เออน่าจะ
ห้องเซฟฟรีห้องเซฟฟรี
รายการเหลือง
อุ้ยเชี่ยอยู่ในฟ้าใช่ปะ
อยู่ในเอออยู่ในฟ้า
อันตอดไหนก่อน อ๋อเข้าฟ้าฝั่งนู้น แล้วระเบิดได้นะเว้ย
ล็อก
ผมมีผมมีระเบิด
ล็อกนะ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 
เออเออล็อกล็อก
ออกมาออกมา
เจ็บ ผมมีระเบิดอีกนะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
เฮ้ย
เฮ้ยมันโยนออฟมาไอ้สัตว์ มึงจะซักเกินไหนวะน้องชาย
ระเบิด
ตายตายอย่าอย่าอย่ามานะอย่ามานะระเบิด
โอเคหมดแมป
โอเค ตอนนี้ก็หมดแมปแล้วนะครับ
แม่
ก็เล่นประมาณนี้นะคนดูก็ดูตามที่น้องฟิล์มพี่แบงค์เล่นดูนะครับ อืม คอเกมดีๆนะครับ มีตี้ประจำพยายามซ้อนกันให้ทันนะครับ เมื่อกี้เนี่ยผมยิงตัวนั้นมันหมวกหกนะ กระสุนผมเนี่ย เอ็ม เก้า ก็ยิงไม่ค่อยเข้านะ เลยก็เลยล้มไปนะครับ
ไม่
แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเกมนี้
เปิดข้างบนมันยังไม่เปิด
รอดทุกคนเพราะว่าหมดแมปแล้วนะ เดี๋ยวเราไปตอนถอนกำลังกันเลยละกันนะครับคนดูไป เกมนี้ออก สี่แสนสอง นะครับ ยิงได้ไปตัวเดียวนะ อืม ยิงได้ไปตัวเดียว แล้วก็ฟาร์มของบอท อ่า ของที่น้องฟิล์มยิงได้ แล้วก็เก็บไม่หมดนะครับ ก็เราไปเก็บมานะ ทิ้งๆคว้างๆก็เรามาขายได้อยู่นะ ก็ต้องขอบคุณน้องมันด้วยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ คนดูก็เล่นประมาณนี้แหละครับ อืม เล่นประมาณนี้ หรือว่าใครที่กดโซโล่ยิงเก่งๆเนี่ย ก็ เอ่อ ยิงเก่งอยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยผมว่า แต่ว่าอย่างว่าครับเกมนี้มันเล่นยากนะ คือ คือว่าพอเราตุยเนี่ยของก็คือตกไปเลยนะ อืม ของมันตกไปเลย เราก็เข้าใจนะครับ ในจุดจุดนั้น เลยมันต้องมีตี้ประจำนะครับ มันต้องมีตี้ประจำ แต่ผมเนี่ยทุกวันนี้ที่มาถึง แปดสิบ เอ็ม ได้เนี่ย เมื่อก่อนเนี่ย เจ็ดสิบ กว่า แต่ได้น้องฟิล์มกับพี่แบงค์เนี่ยช่วยนะครับ อืม ก็มันมาถึงถึง แปดสิบ เอ็ม ตรงนี้ด้วยนะ อ่า เออเนี่ยคนดูก็เล่นคล้ายๆแบบนี้ครับ ทุกคนก็ลองเอาไปใช้ได้นะ ถ้าทุกคนอยากมีเงิน แต่ถ้าสมมุติเล่นแบบเซตประหยัดไม่มีเงินแล้วจริงๆก็ เอ็ม พี ไฟว์ ช่วยคุณได้ครับ เอ็ม พี ไฟว์ ช่วยคุณได้ ผมบอกตรงๆว่า เอ็ม พี ไฟว์ เนี่ยสุดยอดแล้วนะคนดู นั่งดักไปเลย อืม มันเป็นเกมยุทธวิธีนะครับ มันเกมยุทธวิ ไอ้ยุทธวิธีนะ เราจะเล่นยังไงก็ได้นะครับ มันแล้วแต่เรานะ เราจะนั่งดัก เราจะไล่ยิง เราจะเล่นแบบไหนมันก็ ของเราครับ คือเกมนี้ก็อย่างว่ารอดก็คือรวยนะครับ ง่ายๆประมาณนี้เลย โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็การแนะนำเนี่ยก็ประมาณนี้เลยครับคุณดูเอาไปใช้ได้นะครับ เอาไปใช้ได้ ผมแนะนำครับว่าวิธีนี้แหละคือสุดยอดนะ ยังไงก็สามารถคอมเมนต์สอบถามผมได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จบกันไปแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบาย